สวัสดีทุกทุกท่านด้วยนะครับนะ กับ Trading Card กับรายการ Trading Card อีกครั้งนะครับผมก็ โอเควันนี้เราก็จะมาอยู่ Exodia แนวใหม่นะครับผม จากเมื่อกี้เมื่อตะกี้นะคะก็ได้ Exodia ไปแล้วนะครับผมแล้วก็จะ บอกข่าวสารกับยูกิโอใหม่ครั้งนะครับก็ล่าสุดนะครับ ได้ Exodia ใหม่นี้เลยก็เป็นเดียในรูปแบบของการ์ดทองที่ ยากที่สุดด้วยนะครับผมรูปแบบของไฟดิวและจะ สาร กับใหม่ เกี่ยวกับ ใหม่ๆของยูกิโอให้นะคือภาคของยูกิโอที่เป็น Duel Pendulum นั่นเองนะครับผมก็จะ ก็จะเป็นนะเป็น Duel Pendulum ที่เป็นแบบ ของภาค สองพันสิบสี่ นะฮะก็ ไปปีที่แล้วนะครับผมซึ่งเป็น ยูกิโอ การ์ด Trading Card Game เวอร์ชันใหม่เลยทีเดียวนะครับ ที่เป็นการ์ตูนและเป็นซีรีส์เป็นซีซั่น ให้เขาที่เขาให้นำมา อันนั้นเองนะครับผมก็เกิดขึ้นเมื่อปี สองพัน สี่ เนี่ยแหละนะก็ ถือว่าเป็นการ์ตูน อันใหม่นะเป็นยูกิโอ ที่เป็นใหม่มาก ก็นะแต่เขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะพัฒนาต่อไปอย่างรวดเร็วโอเคนะครับอันนี้เป็นข่าวสารที่ บอกกันนะครับผมแค่นี้ นะเราก็ขอลา ก่อนนะครับขอ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์และขอให้หน้าตาดีกันทุกคนนะครับผม และก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยในการสร้างคลิปต่อไปนะครับผม